การ์ตูน การ์ตูน พ่อมักสาวร้านชงกาแฟได้บ่
บ่ได้
เป็นหยัง
ไม่ได้บอกแม่
คันแม่ด่า
แม่ด่ามันก็บ่เกี่ยวดอก หนูขึ้นมาบนรถพุ้นน่ะ
บ่ บ่ได้บ่
พ่ออยู่บน ให้พ่ออยู่ มาให้หนูขับไปฮอดบ้าน ให้พ่อปล่อยอยู่นี่นอนอยู่
บ่ พ่อก็เอาคนชงกาแฟมาซอยแม่บุญเฮ็ดงานนี่ บ่ได้บ่
บ่ได้
ได้บ่
บ่ได้
พ่อหยัง หนูบ่ใจกว้าง คันหนูใจกว้าง ให้พ่อมีแม่ใหม่พร้อม จะซอยกันทำมาหากินไง ได้บ่ล่ะ ฮะ บ่ได้บ่ บ่ได้ บ่ได้แค่นี้แหละเด้อ
แค่นี้ล่ะ เฮ็ดงานโลด